ดูความยืดนี่สิโอ้โห และนี่แหละครับขนมที่กำลังฮิตมากที่สุดในตอนนี้โมจิครีมผลไม้ใครเป็นสายของหวานชอบอะไรนุ่มๆหนึบๆวันนี้ถูกใจแน่นอนครับ ขนมโมจิความนุ่มหนึบของเขาจะมาจากแป้งข้าวเหนียวยิ่งแป้งดีขนมก็ยิ่งดีนี่เลยครับแป้งข้าวเหนียวตราปลาไทย5ดาวเราใช้ทั้งหมด250 กรัมกับแป้งมันปลาไทย5ดาวอีก100 กรัมรู้ไหมทำไมต้องใช้คู่กันก็เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวเขาจะให้ความหนึบที่เป็นเอกลักษณ์ของโมจิส่วนแป้งมันเข้ามาช่วยเสริมให้เนื้อแป้งมีความนุ่มมากขึ้นใส่แป้งลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย50 กรัมเกลือตัดรสนิดหน่อยครึ่งช้อนชาจากนั้นผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยทยอยเติมนมสดจืดลงไปทั้งหมด500 มิลลิลิตรเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เขาละลายดีไม่เป็นเม็ด เสร็จแล้วก็เทลงกระทะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะตามด้วยเนยจืด70 กรัมเป็นการเพิ่มความหอมมันนะครับจากนี้ไปคือช่วงเวลาของการออกกำลังแขนละให้กวนแป้งจนเขาเซ็ตตัวนานนิดนึงนะครับแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ล่อนออกจากกระทะแบบนี้ส่วนกระทะแนะนำให้เป็นพวกเทฟลอนหรือกระทะเคลือบนะถ้าใครไม่มีกระทะให้ใช้วิธีนึ่งแทนได้เลยครับพอได้แป้งโมจิแล้วก็เอาไปพักไว้ให้อุ่นก่อน ระหว่างนี้เราก็มาทำแป้งนวลกันเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวปลาไทย5ดาวนี่แหละเอามาคั่วด้วยไฟอ่อนๆให้เขาสุกแล้วมีกลิ่นหอมเวลาที่เอาไปคลุกกับโมจิเขาจะได้ไม่มีกลิ่นแป้งดิบนะครับ เอาล่ะพอแป้งอุ่นพอที่มือเราจะจับได้แล้วก็ให้เอามานวดบนแป้งนวลออกแรงนิดนึงนะครับนวดให้เขาเนียนและนุ่มขึ้นถ้าใครมีเครื่องตีแป้งใช้เลยครับก็จะประหยัดเวลาไปได้อีก นี่ไงถ้าดึงแล้วยืดได้ขนาดนี้แสดงว่าแป้งของเราได้ที่แล้ว ดูความยืดนี่สิโอ้โห คราวนี้แวะมาทำตัวครีมชีสกันเราจะเอาสตรอเบอรี่สดๆนี่แหละมาบดก่อนไม่ต้องละเอียดมากนะจะได้มีเนื้อให้เคี้ยวตามด้วยมัสคาโปนชีสเพิ่มความนัวและวิปครีมให้เนื้อเขาฟูขึ้นตรงนี้ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ให้เพิ่มน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับส่วนปริมาณทั้งหมดปรับตามชอบได้เลย
แช่เย็น
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายห่อโมจิแบ่งแป้งออกมาแผ่ให้บางนิดนึงแล้วก็ใส่ผลไม้ที่ชอบลงไปได้เลยครับ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงแป้งมาหุ้มให้ครบทุกด้านนี่ครับถ้าแป้งโมจิของเราดีก็จะดึงให้ยืดแบบนี้ได้สบายๆเลยตบท้ายด้วยทาแป้งนวลอีกทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโมจิครีมผลไม้ ดูสิทุกคนแป้งคือนุ่มมากแล้วความยืดนะคืออย่างกับชีสเลยก็ไม่แปลกใจนะครับทำไมเขาถึงฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอะอีกอย่างคือกินแล้วมันสดชื่นเพราะข้างในเป็นผลไม้ความเปรี้ยวความหวานแต่ที่เราชอบที่สุดเลยคือสัมผัสของแป้งมันละมุนลิ้นมากเลยครับตรงนี้ต้องยอมรับเลยครับถ้าเราเลือกใช้แป้งดีๆขนมของเราก็จะออกมาดีแป้งตราปลาไทย5ดาวช่วงเทศกาลเจนี้เขาจัดโปรลดพิเศษที่ร้านค้าทั่วไปหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน